ตอนนี้เราอยู่ที่วัด พระธาตุดอยเวียงแก้วนะวัดครูบาบุญชุ่มนะคะ เรามาทำบุญกันหลังสงกรานต์นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดด้านบนนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวบนพระธาตุด้านบนนะคะ
อ้อมขึ้นไปดีกว่า
ขับรถขึ้นไปดีกว่าเนาะ
เดินไม่ไหวกัน
อ๋อได้ค่ะใช่ถูกต้องแต่จะไม่มีหน้าบ้านนะ ตรงไหนดีคะ ตรงนี้เลยป่าเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันก่อน ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดพระธาตุน่าจะเป็นวัดพระธาตุเก่าแก่ตั้งแต่แรกนะคะก่อนที่จะสร้างหลังใหม่ตรงนั้นนะคะนี่เป็นพระธาตุ ก็เลยมาแวะถ่ายรูปตรงนี้ก่อน แกเอาอะไรลูก ไหนเป็นแม่น้ำเหรอข้างล่างเป็นแม่น้ำ อันนี้เป็นน้ำอะไรน้ำคำหรือน้ำมะ แม่น้ำคำหรือน้ำมะนี่เส้นนี่ น้ำมะ
มันใจเดินไปหา
ขึ้นไปกราบพระข้างบนกระตาเนอะป่ะ ค่อยๆเดินนะคะ
มันจะนี่มัน โอ้เก่งจังเลย
ตัวจ้าด้วยลูกตัวจ้าไหว้ด้วยค่ะ
ตาเรื่องหัวหน้าอย่าง
ไป อ้าวตอนนี้ถึงแล้วด้านบนเห็นดอกเหลืองดีใจเลย โอ้ยนี่นะคะนี่ จอดรถ แล้วยังมีหมอกควันอยู่นะแล้วก็เวลาประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะคะ เจออะไรกันเด็กๆเด็กๆเจออะไร เล่นอะไรเงี้ยปะ ดาบมังกรโอ้ <laughs> เป็นกังฟูแพนด้า เนี่ยน่าจะกินดอกเนี่ยดอกต้นเนี่ย ลมเย็นสบายเลย มาแล้ว พาไปเลยพาคุณปู่ไปเลยทางไหนดี อ้าว ตามน้องรักมาเลยวันนี้น้องรักเป็นไกด์พาทัวร์เพราะน้องรักเคยมาแล้วนะคะนี่นำไปก่อนเลย น้องปันรักพาเลยรู้เลยว่าไปทางไหนอะพี่กันอีกคนนึงตามมาเลย <laughs> นี่ตอนนั้นเรามาที่อะไรนะ ทำบุญลูกนิมิตใช่ไหมตอนนี้เขาเก็บไปหมดแล้วเขาปิดไปหมดแล้ว ไหน
เขาปิดหลุมแล้ว
ปิดหลุมหมดแล้ว นั่นไงนึงที่เป็นซีเมนต์ตรงนั้นไงเขาก็ฝังตรงนั้นแล้ว
ไปดูหลุมข้างในที่น้องรักเอาลูกนิมิตใส่
เขาก็ปิดหมดแล้ว
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนู้นไงตรงกลางนั่นไงที่เป็นรอยตัดนั่นไง นู่นที่พี่กันนะที่พี่กันนั่งอะตรงนั้นเป็นลูกนิมิตเนี่ยที่เรา มาหย่อนตรงนั้นไงใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันมีรอย
ใช่ตอนนั้นมีรอยตัดนะคะ อ้าวกราบพระก่อน ใช่ น้องรักกราบก่อนลูก3 ครั้งค่ะลูก3 ครั้ง ใส่ตรงไหนคะ นี่ โอ้หลายเหรียญเลย เก่งจังเลย พี่กันมานี้เขาถ่ายรูปกัน ว้าวนี่สวยมาก
อุ้ย มาจะมาสู้กับตาก็ได้นะ จะเอาจริงแล้ว นี่เขาใส่เขามา